เข้ามามามาเข้ามา ว้าว
ปลาหมึกพี่น้อง
กินให้เพิ่นเห็นนะ กินให้เพิ่นเห็นนะ มาหากล้องแม่ เป็นไม้เด้อพี่น้อง มาเที่ยวสวนดอกไม้ เลยมากินปลาหมึกน้ำ ต้นมาข้างหลังต้นมาข้างหลัง
จงเข้าไป
เออข้างหลัง ไม่แหลมๆจะให้เห็นหลายไม่แหลมๆจะให้เห็น
ไม่แรงหรอก แซ่บ อร่อย
อืม
ยายนายกับลูกชายกิน ปลาหมึก
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แสดงว่าเขาทอดด้วยนะ
ทอดทอด อืม เอาไป
ยายเอาหางมันไหม
ไม่เอา เผ็ดไหมน่ะ ยายก็เผ็ด
เป็นพริกหวานเลย
เอา เต็มเลยนี่ เรามาช่วยกันกินอันนี้
ไหน
นี่นี่
มันก็เจิงแล้วไหม
เหรอ
ปลาหมึกเหมือนกัน
พวกนั้นเนาะ
เป็นพริกหวานไม่ใช่
ไม่เผ็ดหรอกยาย
ไม่มีความเผ็ดเลย
มีซี
ใช่ไหม
เฉย
ฮะ ไทยแลนด์
ใช่
ไทยแลนด์ สิงคโปร์
อืม อืม
ก็
เอ้า
กระบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์แล้วพวกเจ้าก็ไปยืนอยู่นั่นแหละ
กินไปยายมันเนี่ย
แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง
น้ำเปล่า
อืม อืมอย่าชนดิ อย่าชน
ตาคนแดงเว้ย
อืม เป็นไหมแล้วพี่น้อง
เป็นไงเราก็เสียบ
อร่อยไหม อร่อยอยู่เนาะ ใช้ได้ เป็นไม้เลยคนละไม้สองไม้ ไอ้เถาได้กี่ไม้น่ะ เถามาเอานี่อีก มาเอานี่อีก อืม
เต็มที่
แบ่งกันกินเถานี่เถาเอาไม้นี่ไป
พอแล้วพอแล้วไม่หมดเนี่ย
แม่ง
หมูตัวเนี่ย
ใช่ใช่หมู อืม
ไม่เป็นเอาไปเฮ็ดเบ้าเลยเนี่ย
อืม
ว้าว
ยาว เอาถอมาละ
แล้วมันวางบ่
ยังคลิปยาว
คลิปยาว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็